คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กต่ำกว่า 18 ปี จะทำเพื่อความสนุกและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดกรุณาดราม่าอย่างมีสตินะขอรับ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบอีกแล้วนะครับผมมาเป็นเศรษฐีกันหน่อยนะวันนี้แอดเองเติมมาเยอะเลยนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้นะ Egypt Book นั่นเองนะครับทุกคน of Mystery นะครับผมก็อยู่ในค่าย PG นะทุน 10,000 ครับ จัดเต็มไปเลยครับ มาถึงจัดจังหวะ bet ร้อยเท่าไหร่อุ้ย108เลยเหรอ13,000ไม่พอ <laughs> เอา120แล้วกันมา ห้ามเกิน120นะครับ เดี๋ยวตำรวจจับนั่นเองนะครับเฮ้ยไม่ใช่นะ อันนั้นน่าจะลดแล้วแหละ <laughs> โอเค มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา 4 ทุ่ม 10 นาทีนะครับทุกคน มาดึกเลยนะแอดมีธุระนะครับ ช่วงต้นเดือนกับสิ้นเดือนนะโอ้โหเมาดีนะเมื่อวานหาเวลามาไลฟ์กิจกรรมจนได้นะครับ มาดูกันนะ รอบนี้สุ่มดีไหมไม่กล้าสุ่มเลยอะ่ะ เดี๋ยวค่อยสุ่มดีกว่านะ ยังไม่มีกำไรนะครับ กลัวว่ามันจะเน่าเกินไปนะ เดี๋ยวเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ10หมุนคูณ5ไปก่อนเนาะ โอเคก็โอ้โหช่วงนี้รู้สึกว่า มีความร่วมมือกันเยอะเลยนะครับสำหรับแบบความร่วมมือกิจกรรมของแอดเนาะ ก็มากันเยอะ พอสมควรนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ต่อไปนะครับผม โอเค ดอกนี้696ครับ โอ้โห สวย ขอมาทุกดอกก็พอแล้วนะ เอมาช่องแรก อุ้ยได้ต่อครับผม จังหวะนี้ เอาแล้วไง แตกแน่นอนแบบนี้ครับ เรียบร้อย เฮ้ยจะถึง 40,000 เลยเหรอ บ้าไปแล้ว ครั้งแรกนะครับเนี่ยแตก 40,000 เอาแล้วไงเสกไปอีก โอ้โห ไม่เข้า เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ งงเลยทุกคน โอ้โห มาอีก จัดไปอีก 6,000 ครับ 50,000 มีไหมน่าจะมี 50,000 นะ โอเค รางวัลก้อนโตซูเปอร์ไปอีกแล้วครับ 6192 ครับ โหทุกคน มันอะไรจะขนาดนี้ครับเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ บอกเลยว่าชิวจัดแล้วนะเล่นแบบชิวๆเลยอ่ะกำไรครั้งแรกนะครับเนี่ยที่ได้ขนาดนี้ทุกคน 50,000 อ่ะที่โอ้โห เอามาหมื่นนะแตกครึ่งแสนนะครับเนี่ย โอเค ก็เล่นสบายๆแล้วจังหวะนี้จัดต่อสิจังหวะนี้ ซื้อต่อมารอบนี้มีกำไรนะครับซื้อ 9,000 เดี๋ยวเราลองแบบสุ่มบ้างแล้วกันนะ มาเฉยเลยโอ้โหสมุดจัดไปอีก5เฮ้ยรอบนี้ไม่ต้องสุ่มดีไหมอะมันเท่าไหร่ล่ะมัน12อยู่แล้วไหมอะ12คูณ5อยู่แล้วแต่ลองสุ่มดูนะไม่กลัวแล้วครับทุกคน โอ้โหครั้งแรกเลยนะครับที่แตกเยอะขนาดนี้เอ้าข้างบน12ข้างล่าง10ไหม โอ้โหเท่าเดิมสุ่มทำไมครับเนี่ย โอเคดีกว่าตัวคูณได้แค่คูณ1นะดีว่าคูณ5มานะครับเท่ากับว่าเกมอียิปต์เนี่ยกำลังมานะ โอเคเลยนะครับเนี่ยมาอีกแล้วจังหวะนี้มีต่อไหม เคไม่ได้อยู่แล้วนะ โอเค เสกไม่เสก โหทุกคน จะพูดว่าไงดีมาอีก 1,400 ครับ ไม่มีต่อ ต้องให้ได้ 9,000 อัพนะครับเพราะว่าเราซื้อรอบละ 9,000 เลยเบ็ด120ถือว่าหนักจริง ผมวัดใจไปเลยนะครับ เอาแล้วไง อย่าบอกนะว่า รอบนี้เรียบร้อยครับทุกคนรอบนี้เกลือ นะเค็มเลย มันคงไม่ได้แบบอย่างมิกรอบที่แล้วแบบตลอดหรอกเนาะ ปั่นเองอะ มา เฮ้ย มาได้ไงครับเนี่ยขนลุกเลย ไม่เคยได้จริงๆนะ โหยมาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่มาไม่ไหลไม่ไหลเอาเสกเป็นอะไรเจครับ มีต่อไหมเอ่ย งู เอาเสกต่อจัดไปครับผม scatter อีกหนึ่งตัว ดึบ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  มาเปล่าตรวบตัวไปอีกทีโอ้โหไม่ได้อะไรเลยวายก็ไม่เชื่อม อะไรครับเนี่ย เราแบบชิวๆแล้วอะนะ สวยครับ เปลี่ยนเป็นตัวแพงหน่อยได้ไหม <laughs> ไหนๆก็ให้แล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรยังไงก็ไม่ลงไปกว่า 40,000 แน่นอนนะครับทุกคนผมคงถอนเถอะขอร้องเถอะ บอกเลยว่าเกือบจะ ได้ค่า CPU คอมแล้วนะครับเนี่ย มาเฉยเลยเลือกเนี่ยเขาเรียกว่าเลือกเกมถูกนะครับชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันนะเลือกเกมผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ <laughs> สรุปแล้วจะดีหรือไม่ดีเนี่ย แล้วแต่ดวงด้วยนะครับแล้วแต่จังหวะ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้กันสักบ่อยๆหรอกอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันเล่นมาเกือบปีแล้วนะสล็อต เพิ่งเจอแบบนี้เหมือนกันนะครับผมโอ้โหเสกอย่างเดียวเลยครับจังหวะนี้ เอาเสกอีกแล้วครับผม ส่วนใหญ่จะเสกเป็นตัว J นะ โอเค10เต็มช่องไปดิ เอาไงดีวะเนี่ย ถอนสัก 42,000 นะ มันมองดูแล้วมันไม่เพิ่มขึ้นเลย แล้วก็อยู่ประมาณ 42,000 อยู่ประมาณเนี้ย เดี๋ยวลองอีกรอบนึง ตั้งใจว่าจะถอนสัก 40,000 แต่ถ้าไม่เพิ่มขึ้นเนาะ ถอน 40,000 41,000 แล้วครับ อ่ะ น่าจะไม่เพิ่มแล้วแหละ โอเค ดอกนี้ได้ โอ้โห สวยจัดเลยอะรอบนี้บอกเลยว่า เดี๋ยวเราไปเล่นทุนน้อยกันนะครับ เดี๋ยวถอนออกหน่อยแล้วกัน มันเยอะเกินไปนะครับ ทุนเอาเก็บไว้ใช้มั่งเหอะ เดี๋ยวจะเสียดายทีหลัง เคมาช่อง2ต้องงั้น <laughs> ขออะไรก็ได้นะ ตอนนี้คือดวงมันมาจัดๆเลยนะครับผม เอาแล้วไหลครับ เอาดิ มันน่าจะมีคูณด้วยนะ มันไม่มีคูณนะดิ ได้มาอีก800เอ้ย จะถอนเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้จริงๆนะ มองทรงแล้วนะ น่าจะได้แค่นี้อะ 40,000 อะ ไม่เพิ่มขึ้นอะ ลดอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ลงยับยับโอเค เอ้า ได้ต่ออีก888ตองแปดไปเลย เอายังไม่หมดง่ายนะ สรุปแล้วจะให้ถอนเท่าไหร่เนี่ย 41,000 เหรอ โอเค เดี๋ยวเราลองอีกสักหน่อย อีกสักตั้งหนึ่ง เผื่อจะถอน 40,000 พอดีนะครับ ก็นับง่ายเลยนะ ถ้า 40,000 พอดีก็กำไรอยู่ประมาณ 30,000 นะ ลองเพิ่มเบ็ดดู วัดใจไปเลยนะครับ ตอนนี้จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ วันนี้แอดขอแล้วกันนะครับ สำหรับเกมนี้ เอาจนได้ครับ ดอกนี้ 1,000 นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะถอนกัน 42,000 นี่แหละพอเลยนะครับ ดีนะ เพิ่มเบ็ดแล้วเข้าอ่ะ <laughs> ถ้าเพิ่มเบ็ดไม่เข้านี่ก็ได้ 40,000 นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวผมตัดสินใจ 42,000 ละกันนะครับทุกคนก็ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยเกมนี้ คือสุดจริง ไม่คิดว่าจะมาดอกนี้ดอกเดียวด้วยนะ 40,000 น่ะ โอเค ทุกคนยังไงนะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เดี๋ยวไปถอนก่อนแล้วกันนะ ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเลยนะ อยู่กันไปนานๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะในทุนน้อยบ้างนะครับ เดี๋ยวไปเล่นในช่อง Tomorrow บ้างนะครับผม โอเค บายครับผม